สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมรถขายกับข้าว ขายขนมสด วันนี้แกงหลายอย่าง 70 ประถุง แล้วก็มีขนมสด แล้วก็มีผัก มีปลา มีหมู มีอาหารสดมากมายนะคะ รถกำลังจะออกแล้วไปกันเลย
ตื่นเร็ว นี่แกงอะไรนี่
นั่นแกง
ผักแหวน
ปลาย่างผักแว่น
ไก่ย่างผักแว่นกับแกงฟักทองปลาเปียง
อร่อย อร่อยเนาะ ไข่เค็มก็อร่อย
ฟักทอง
เอามานี่
เอาค่ะ มาเอาแค่นั้นเหรอ ขอห่อหมก
เอาหมกกี่ห่อละ 10 บาท
ห่อห่อ ห่อห่อค่ะ ผู้ชายไม่มีหน้า
ไม่ใช่ไม่มียังไม่มาเหมือนกัน
ผู้ชายไม่มี
เขาก็ขายดีดีทำไมเขาไม่มาผมงงจังเลย
เออนะ เอานี่เหรอ เอาข้าวหมกไก่เหรอ เอาไหม อ้าวทำไมไม่พูดเหรอยักคออยู่
แค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
105 บาท
105 บาท105 บาทเอาไปแล้วไม่หย่อนจับเลยนะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ป้ามองไม่เอาอะไรเลยวันนี้ ไม่ได้จอดทางนู้นเอาแอบแอบทางนี้ก่อนก็ได้ มาเด้อเอาแกงเด้อ
จ้า
โอ้ย
วันนี้มีแกงขี้เหล็ก แกงเขียวหวานไก่พะโล้
ไปมั่งไม่ไปมั่ง
ไปตามซอยแบบมันแหละขายได้ตลอด
ไข่ลูกเขย อันนั้นจะเป็นแกงหน่อไม้
แกงขี้เหล็กนะครับอร่อย
<laughs>
แต่ว่ามันมีกลิ่นควันหน่อยนึงนะเพราะว่าเขาปลาย่าง
ก็มีผัดพริกขิง อันแกงลูกชิ้น ลูกชิ้นมะละกอ
เราพอกับไก่ไหมเหรอ
ขี้เหล็ก
นั่นลาบ
ไม่ ปลามันมีกลิ่นย่างปลา
อันนี้จะขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
เนี่ยทอดอร่อย
ปลาแดดเดียว
ทอดอร่อยมากแต่ว่ามันเพิ่งมี25 บาท
อะไรอยู่
เอาไปทอดกินกับอะไรก็อร่อย
หน่อไม้เหรอ
ทอดกินกับข้าวเหนียวก็ได้น้ำพริกก็ได้
เค็มมันเป็น ยา
อืม
นี่คืออะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
บะหมี่อันนี้จะเป็นหมี่หยก
จะทำน้ำยาตัวเอง
มีน้ำอยู่ข้างใน
น้ำอยู่ในนั่นนะ
น้ำอยู่ข้างในครับ
อ๋อ
มีน้ำ
สั่งอยู่
เรียบร้อยเลย
ไปอุ่นน้ำแล้วก็เอามา เอาเฮ็ดให้กุ้ยถุงนึงหน่อยค่ะ
อะไรนะเห็ด
เห็ดก็ถุงละ40 บาทครึ่งกิโล ขนมศิลาอ่อนก็มีขนม ที่มันก็มีขนมสาคูก็มี
นี่
ไก่
ช่วยกูบอก
ข้าวมันไก่ก็มีข้าวหมกไก่ก็มี25
เอาเลย
บาท
75 บาท
ข้าวเหนียวปิ้งมีไหม
ข้าวเหนียวปิ้งนี่
จิ้มจุ จิ้มจุโอ้ยซอยจุนะ อย่างร้อยเลยตังเขาให้ โอ้อบตแจกเพียบเลยมันขึ้นแจกกันสว่างเลย เดี๋ยวไปทวงมาเลยไปทวงมาเลยเด้อ
ข้าวเหนียวปิ้ง
พี่ชายยังไม่เอามาให้ผมเลย
20พอไหม
เดี๋ยวเอาติดคุก
เดี๋ยวงานเข้ากูอีก
90
มีเบอร์เดียว
135 บาท
เดียวเหรอ
มีคนเดียว
ก็ไม่มีใครแข่ง แข่งตัวเอง
ยังไง
ลอยมาอยู่แล้วงั้น
นี่ห่อหมกห่อละ10 บาทห่อหมกปลาทู
คนเดียวด้วย
เอาของ
70 บาท
อันนี้เรียกหมู
ปีหน้า
จ้า จอดแล้วจ้า
มีทั้งหนมทั้งแกง
จ้าเลือกได้เลยแกงถุงละ25
ขนมมันแหละ
วันนี้ลูกค้า
เขามากกว่านี้
ลูกค้า VIP
เอ้นั้นขนมขี้มันด้านนี้ข้าวหมาก
เขามากกันครับถุงกี่
จอจอ
จ้า
บาทนะ
จอตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ถุงละ 25
ถุง25
จ้า
นี่เก่งไหมครับเก่งที่เล็ก
แกงขี้เหล็ก
นั้นแกงขี้เหล็ก
เมาเลยในถุง25
<laughs> เมา
<laughs>
ฮะ สองอันเลยเหรอ
เอาเธอดิ
บักถือเขาไปเลย
มีเมาเลยวันนี้ซื้อไปทำปุ๋ย
ไก่ทอดไม้ละ5 บาท
เอา
บางคนว่าเอาไปท
นะครับ
จ้า
ำน้ำหมึกมะพร้าว แต่ไม่มีอยู่เจ้าหนึ่ง
นี่
ที่นี่กี่บาทเนี่ย
25เหมือนกัน
ดูเขาบ้านด้วย
ไปน้อง
นมอะไร
นี่ไอ้ตรงๆนะครับนี่
จ้า
ครับ
นมอะไร
100
มีหลายอย่าง วุ้นก็มี
เอาเลยนี่ขอโทษครับเดี๋ยวติดตาม
กะละแมด้วย
จ้าขอบคุณค่ะ
บ้านเลย
แค่ถ้าเขาหมากสองถุงกินหมดก่อน
น้องมาเร็ว
แต่ไม่เยอะนะอันหนึ่งไม่เยอะ
อันนั้นขนมโคส่วนนี้ขนม
น้ำมานี่เร็ว
มันสามารถกินข้าวหมากคนเดียวหม้อหนึ่งได้
โอ้เขาชอบเนาะแต่ว่าเขากินแล้วเนี่ย
อ้าวจริง <laughs> อุ้ย อุ้ย
ทำให้
เมา
อ่อนวัยนะเขาบอก
อ่อนวัย อะไร
อันนั้นขนม10 บาท
เก็บกินข้าวไหมอะ
เพราะว่า
ศิลาอ่อนก็มีนะศิลาอ่อนก็อร่อย
มันดีต่อสุขภาพนะเขามานะ
นี่ก็เป็นนมโค
ขนมโค
ขนมโคก็มี
ไอ้โน่
50 บาท
คุย พี่เรียนฝากข่อยยิ่งสั้น
60 บาท
แต่กินไปแล้วหน้าตาหล่อไปเลย
เหลือที่อยู่40บัวไปเลย
60
โอ้หมาตัวใหญ่จังเลย
จ้ะ มีกับข้าวอะไรมั่งอ่ะ
ชื่ออะไร
มีหมูไก่ปลา
ไก่ก็มีฮะไหน
ปลานิลปลาดุก
อ่ะเอาปลานิลค่ะ
ปลานิลก็ถุงละ60 บาทปลาดุกก็ถุงละ5
ยังเลยค่ะบอกสิแกงเขาจะกินแค่นี้ถ้าซื้ออะ
เออ ไปต้ม ปลานิลไปต้มจืด
น้องอาม เขาไปรับกันมาเขายังไม่ได้หลับได้นอนกัน
เออ
ให้เขากินก่อนแล้วเขาก็ นู่นแหละอีกทีตอนเย็น
ปลาแห้งเออปลาแดดเดียวก็มีนะ ปลาช่อนแดดเดียว
60อันนั้น25 50บวก
ทอด ทอดกับแกงส้ม
อัน
50
นี้หมูหรือไก่
หมู
โอ้ผัดพริกขิง
อ๋อปลานิลนี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเป็นตัวก็มีแต่ว่าอันนี้แหละสดดีไม่ต้องทำ60
ใช่เป็นตัวก็มี
บาทด้วย
เราเป็นตัวหรือเปล่าเป็นตัวก็ได้นะ
ไม่หวานเลย เป็นตัวก็มี ปลากระพงขาวก็มี
เอาอันนี้ก็ได้ไม่ต้องทำ
อันนี้เนาะ
อันนี้ไม่ต้องทำ
อันนี้เลยไม่ต้อง
อันนี้ด้วย
ดี
ทำ
บวกยัง
บวก
ขนมโคก็25 บาทนะ5 อันไหม
อันนี้ 5 10 15 25
อันละ5 บาทเอากี่อันก็ได้นะไก่ก็อันละ5เหมือนกัน
หมดแล้วใช่ไหม
ไม้ละ5 บาทนะ
จ้า บวก
245
อันบวกไอ้นี่ยังเข้าหมากยัง
บวก ข้าวหมากบวกแล้ว
เท่าไหร่นะ
245 บาท
คนละครึ่งมีไหม
แล้ว เมื่อกี้อัน40 บาท
ไป 60รวมแล้วจ้ะ245อีก
รวม
ปลาทูก็มีปลาทูก็40เหมือนกัน
45 บาท
ปลาทูสดนะครับสดๆเลยวันนี้ แต่ว่าตัวย่อมหน่อย
40
เอาน้องซื้อเข้าบ้าน ซื้อเข้าบ้านนะคะ
จ้าทอน15 บาท
โอเค ดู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 เขาดู
โทษทีค่ะ
จ้า
ค่าติด90ไหม กัดหรอกลูก น้องมีพริกแกงเผ็ดไหม
มีจ้ะ10 บาท
เอาเป็นใส่พริกไทยหรือไม่ใส่พริกไทยครับ
เอาแกงกะทิแกงส้มด้วยน้องถุงนึง
แบบ
มันมีสองอย่างใส่พริกไทยกับไม่ใส่
ตามมาไหม
เดินไปบ้านโน้น เดินไปบ้านโน้น
ยายอยู่ในครัวไม่ได้ยินเพิ่งได้ยินเนี่ย
อ๋อนึกว่าไปวัด
ยายไม่ได้ไปวัดยายรอหนูนั่นแหละ
มีแกงขี้เหล็กวันนี้
อ๋อ ทำไมต้องรอ
แล้วก็
ไหนอะลูก
ผม
มีแกงเขียวหวาน
ทีหลังไม่ต้องรอนะไปดูร้าน
แกงขี้เหล็ก
ขี้เหล็กนี้ค่ะ
ก็ไปครับผม
ติดแล้วก็ต้องใช้อะลูกเอ้ย ลูกเบาหวานนะลูก
65
ผักอะไรมั่งอะคะ
มีคะน้ามีผักกาดขาว ถั่วฝักยาวกะหล่ำปลี อันนี้หัวนี้40
มีการฝากความหมายก็ไม่รู้
เอาหัว 40 ก็ได้ลูกมันยายต้องเพิ่มอีกกี่บาท
35 บาทค่ะ
55 เดี๋ยวยายเอา
เห็นไหมเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะขาย
ขายพื้นนี่แกง
แกงถุงละ25ค่ะ สวัสดีค่ะ
กระดูกหมูไหม
หน้าบ้าน
กระดูกหมูมีค่ะ
กระดูกขาหรือว่ากระดูก
กระดูกซี่โครงกระดูกโครงกระดูกต้มซุปอ่ะ
กระดูกเอาขา
เอาอะไรนะเอาขาหมู
ต้มยำได้ด้วย ต้มกระดูกต้มมันกระดองก็ได้ วันนี้คุณยายไปวัด วันนี้เข้ามาหรือเปล่า ไปวัด
ผัดไทยถุงเท่าไหร่นะ
เพราะว่าเคยซื้อ
ผัดไทย10 บาท
ว่าไปวัด หรือว่าไม่ใช่เข้าพรรษา
ก็ไม่กินดอก
ไม้ละ5 บาทนั่นน่ะ ถ้ามันก็
สั่งเขาแล้ว นะไม่ได้ลอย
ของ20 บาท
ข้าวมันไก่เด้
ข้าวมันไก่25
25เดี๋ยวเพิ่มให้
จ้า
สั่งเลยว่าเขาสั่งไอ้นั่นเอาข้าวมันไก่ก็ได้
เพิ่มให้5 บาทอร่อยพอดีเนาะ
จ้า
ใส่นี่
ผมว่ามีเงิน1,500
ทุ่งด้วยกัน โน่นว่าโน่นอยู่ใกล้วัดนั่น บริจาควัดนั่น ซอยนู้นเข้าได้นะ ซอยโน่นซอยนั้นและซอยนี้ คนเพ่ บอกคนเยอะบอกหลายวันแล้ว ไม่เก่งเลยก็ว่าร้อยเก่งดิ
แกงขี้เหล็กอร่อยสวัสดีค่ะ
ปลา
ปลามีค่ะปลานิลปลาดุกปลาทู ขนมจีน20 บาท
กินน้ำจิ้ม ปลาดุกยัง
ปลาดุกหั่นเป็นชิ้นแล้วนะ ปลาดุกเลไม่มีปลาดุกเลเป็นบางวัน
ถ้าปลาดุกเล
วันไหนมีปลาดุกเลก็เอามาอยู่ นั่นไส้มัน
จะเอาอีก เอาอีกเดี๋ยวเอาไปเพื่อนกันนะ
จ้าถุงละ20 10 บาท
จอดเลยไปทางนั้น
เมื่อกี้กี่ถุงแล้วอะ 2-3 ถุง นี่ข้าวมันไก่25 บาท นี่10 บาทขนมชั้นศิลาอ่อนก็มีนะแบบเนี้ย
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ นี่ขนมอะไร
ขนมขี้มันนะครับ
อ๋อ
ขนมมีหลายอย่างนะครับทางนี้ก็มี วุ้นก็มีไอ้ ศิลาอ่อนก็มีน้ำชั้นก็มี
อืม
ข้าวหมกข้าวมันก็มีนะครับ เอาไว้จะเรียง
กี่บาทเลยครับ
65 บาท
เนื้อดำเนื้อเหลืองข้าวต้ม
75 บาท
และขนมไส้มันก็มีนะครับ
แล้ว
85 บาท
เหนียวปิ้งไส้มันอยู่ข้างบน
นะ
อันละ5 บาท อร่อยเหมือนกัน
ครับ เท่าไหร่ครับ
85
ตามห่อพอดี
จ้า 100ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กิน ขนมอะไรก็ แกงอะไร
ข้าวหมกก็มาห้อยนี่ก็ได้
อันนี้แกงอะไรคะเนี่ย
นั่นแกงเขียวหวาน
แกงขี้เหล็กคุณยายอร่อยสุดแล้วไม่ชอบแล้ว
อร่อย แต่มาเจอเค็มเข้าไปแล้วเลย แล้วนี่แกงอะไร
อ๋อ
แกงหน่อไม้
ใส่อะไรหมู
หน่อไม้หมู
แล้วทำไมไม่ใส่ไก่
เอ้ยมีแกงหน่อเรียงด้วยนะ อันนี้แกงหน่อเรียง
ผัดแห้งๆไม่มีวันนี้
อันนี้ก็
มีแกงส้มเหรอ
มีผัด
แกงส้มกุ้ง
พริกขิงเจอนะครับขนมโค
30 บาท
มีอยู่นะเมื่อเช้าเนี่ย แต่ไม่มีสีนั่นเหรอ มีอันเดียวเหรอ
ผัดพริกแห้งไม่มีเลย
ผัดพริกขิง
ไหนอ่ะ
ผัดพริกขิง
ด้านหลังเนี่ยผัดพริกขิง
เออเอา
โทษนะคะยาย
ขนมโคมาน้อยจังเลย
เออ อยากกินอยู่ยังบอก แล้วไม่บอก
ขนมขี้มันก็มีนะครับ
55 บาทของคุณยาย
เหล้าหมากก็มี มีหลายอย่าง ก็คือ
55
อันนั้นน่ะไส้มันนะ ข้าวเหนียวนะไส้มัน
ตอน 45 ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ได้มาหน่อยนึง สั่งไปเยอะ
ใส่หัวมันใช่ไหม
ครับ
ใช่หัวมันอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งขายดีตัวนี้แหละขายดีมาก
อ๋อข้าวเหนียวปิ้งเหรอ
ใช่
แล้วเรา
50 ก็ขายหมด
ชอบกล้วยเราไม่ชอบมัน
ดานะชอบทำหัวมัน
อันนี้คือขนมอะไรนะ
ที่มัน
ไม่ใช่โอ้ขนม
ตรงไหน
ไอ้นั่น
โอ้มันมีเป็นสองอย่าง ไอ้โอ้อันนี้ข้าวหมากเหรอเนี่ย
นี่ค่ะกี่บาท
จ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้นั่น
ไม่เหมือนกันอ่ะโอ้
มีผักอะไรมั่งอ่ะ
10
โอ้มีอันเดียว
30 บาท
มีมะเขือยาวไหม
มะเขือยาวไม่มีค่ะ มีกะหล่ำปลีผักบุ้ง
นี่ขนาดเรามาตรงนี้แล้วยังไม่ทันเลยหนมโค
เออ
ขนมโคหมดแล้วเหรอ
ทำไมมีอันเดียวก็มีอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
ฮะ
ทำไมมีแบบนี้ด้วย
อะไรคะ
อะไรนะ
อ๋ออันนี้เขาแถม
ว่า
ทำไม
ให้
ขนมนี่หนมโคหัวล้านนี่ขนาดเรามาตรงนี้ยังได้แค่3
อ๋อ
อันเลย
ขายดีอันเนี้ยขายดี
ขายดีอะขายดีทำอร่อยขายดีแหละ
ทำอร่อย
ถ้าทำอร่อยขายดี
นี่ยังเหลืออันหนึ่งนะ ครับนี่ยังเหลืออันหนึ่ง
เออเอาอีก
ผมว่าอยู่มันแต่ว่ามันไม่มัน อันบางคนเอาคนละอันสองอันแหละแต่ว่า
เอา
ผมเลยมั่ว
อัน เอาเทใส่ไปเลย
ครับ
เก็บหมด <laughs> ถ้ามีเก็บหมด
อ๋อเก็บ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ ขนมแต่ว่าคำใหญ่ๆนะจะถูกประจำ
เอสสิ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะนาวมีไหม
มะนาวมีใบละ5 บาท มาเลือกดูอันไหนดี
มะนาว ตำส้มตำกินดีกว่า กุ้งแห้งหน่อยถั่วหน่อย
เอาถั่วแบบไหน
กี่บาทอะ ตัวที่คั่วแล้ว
15บาท เอา15 บาทอันนี้20
เนี่ยป้าหนองต้องดีเจ
20
น้องต้องมาเล่นนมเลย
มีเปลือกปูนไหม
มีปลาอะไรบ้างอะพ่อคะ เอาอะ นู่นนมแร่ดอกจัน
ปลาทู
ฮะ
ถุงละ40 บาท
ไหนดูปลาหน่อยดิ
ปลาทูสั้นนะครับปลาทูสั้น
ปลาทูน่ะดูน่ะ
ครับ
อยู่ตาลายไม่ต้องเอาน้ำแร่ลูกแล้ว
ผม เอานี้ลงดีกว่าครับขออันนี้ลง
เอาเอี้ย
ครับ ปลาส่วนปลากระพง ปลากระพงคือตัวเนี้ย
ปลากระพงเลี้ยงเหรอ
ไม่ใช่ปลากระพงทะเลนะอันนี้ครับ
อ๋อ
ครับมันจะแพงกว่าปลากระพงเลี้ยงถ้ากระพงเลี้ยงมัน
นี่เดียวเลย
620แต่ อันนี้โลละ 80ครับ
หาถึงร้านแม่นี่
เอาไข่ทู
เคยพะโล้
อืมจังเลย
เพราะว่าขายหมดนี้ผม
จังเลย
ก็เลิกกลับบ้านแล้ว
ผักกาดนี่
หมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
ผักกาด
เออ
ผักกาดขาวเหรอ
ซื้อปลาสักนั้นดิ
เนี่ย
40 บาทพอซื้อ
25 บาท
ซื้อปลาสักตัว
เอาถุงมาใส่หน่อยสิ
มันมีปลาอะไรอีกอะยกเว้นแต่ปลากระพงแล้วมีปลาอะไรเอาปลากระพงตัว
มีปลานิลยังเหลือปลานิลอยู่
เอาปลากระพงด้วย
ครับ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
ปลานิลโลตัวละ100แต่ว่ามัน
หนึ่งเนี่ย
ได้
ก็ทำให้มาแล้วก็มาขายกัน
นี่
อันนี้180 บาทถ้าโลหนึ่งก็180
ไหนเอาปลากระพง เอาปลากระพงตัวนึงนั่นแหละ
อันนี้โลหนึ่งเนี่ยนะใช่ไหม
อันของพี่ดา
แต่ตัวนี้มันเกินนะเพราะว่ามัน
โลเท่าไหร่
อันนี้ของพี่ดา
คุณก็ออกมาใหม่ดิ
น้องต้องเอาขาวน้องต้อง
ผงเลี้ยงก็ผงเลี้ยงนี่ผงเลี้ยง
อันนี้พวงเลครับ
นี่ปลาเลยปลาทู
ปลาทู
ปลาทู
เอาปลาทูสอง
ละ
ปลาตาโต้มีไหม
ครับ
ไหนปลาอะไรอีกที่มีปลาตาโตเหรอ
อันนี้ของใครของคุณยาย
เอาปลาทูนี่แหละ เอาปลาทู
ตาโต้มีไหมตาโต้
ปลา
ปลาตาโต้มีไหม
ทูไม่มีครับ มีแต่ปลาทูมีปลาสองอย่างกับปลานิล
ปลาปูไส้หมูมีไหม
นั่น ปลาทูไส้หมู หมดแล้ว
เมื่อไหร่
จ้า
ตั้งใจจะกินเลย
น้องต้อง น้องเออ เดี๋ยวต้มน้องต้อง แกงถุงกี่บาทได้ไหมคะ
25จ้า
เฮ็ดด้วย
ของคุณยาย3อย่าง40
ไปกันนะไป
85 85 บาท
แกงกะทิอะไร
นั้น10 บาท
แม่ค้าเมื่อกี้มันมีไอ้ หลายอย่าง
จ้า
มีปลาสองถุงไหมคะ
ปลา80 บาทสองถุง
90 105 บาท ของคุณยาย105 บาท ปลาอะไรสองถุงนะ
ได้ปลาทูจ้า
ปลาทูสองถุง
อ๋อ
80
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
80ไอ้นี่ 50
เดี๋ยวตอนของคุณยายก่อน เดี๋ยวมันจะหลง
8 9 10 11 2 13อันนี้103แล้ว
105 บาท 105 บาทตอน5 บาท
ฮะ
195
195ขนมชั้นอันนี้
อืม อืม
หลังแลเห็นแมวเรื่องไกล
สวัสดีค่ะ จ้า
ๆอยาก ไม่มีน้องเหรอปื้มนี่อยากแมวเรื่อง
เนาะ
อันเท่าไหร่อะคะนี่
อันละ5 บาท สงสัยสงสัยละ
ฮะ
สงสัยแล้วมั้งเนี่ย
อยากเนี่ยอยากไปเลยเนี่ยปกติไม่ค่อยกิน
อืม
อันนี้อะไรอะคะ
20
ปลาเหรอ
อันไก่ไก่ทอด
อันนี้
20 บาท
น้ำน้ำน้ำ
20จ้า
อง
จ้าสวัสดีค่ะ
ยังเค็มเอาปลากาดดอง
ผักกาดดองเค็ม จ้า มีแค่นี้แล้วค่ะ เลือกดูก่อนค่ะ เอาอะไรดี มีแกงพะโล้ มีแกงพะโล้กับแกงหน่อเหรียง